โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธรเพิ่นลงพื้นที่ติดตามการส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาหรือว่าพืชใส่น้ำน้อยเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้และก็ลดการเผาในพื้นที่การเกษตรรวมถึงเป็นการบำรุงดินอีกนำค่ะ
ที่บ้านบุงหวาย ตำบลทรงเปื่อย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ นางสาวจันทราพรประธาน หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยนางรัชนิกร พบบุญ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช นางจุฑามาศคำสุนทร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมและการพัฒนาการผลิตและเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรอำเภอคำเขื่อนแก้ว ลงพื้นที่ติดตามกิจกรรมการจัดเฮ็ดแปลงส่งเสริมการปลูกพืชใส่น้ำน้อย ภายใต้โครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ของกลุ่มผู้ปลูกถั่วลิสงบ้านบุงหวาย ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตรเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่ของการเกษตร อีกทั้งยังส่งเสริมการบริหารจัดการในพื้นที่การเกษตร โดยการปลูกพืชใส่น้ำน้อยนะครับ โดยมีกลุ่มเกษตรเขารับฟังขอแนะนำ
สำหรับกลุ่มเกษตรนะคะผู้ปลูกถั่วลิสงบ้านบุงหวายเป็นกลุ่มที่ได้มีการร่วมโตกันเพื่อปลูกพืชใส่น้ำน้อยค่ะโดยมีสมาชิก ยี่สิบ คนนำกันในพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ซึ่งก็ได้รับจัดสรร เมล็ดพันธุ์นะคะจากกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผ่านสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธรโดยเป็นการขอรับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงเพื่อใส่ในการปลูกพืชใส่น้ำน้อยซึ่งมีการคัดเลือกจากคณะกรรมการกลุ่มและทางกลุ่มเพิ่นก็ได้มีมติที่จะจัดเฮ็ดเป็นกองทุนเมล็ดพันธุ์เพื่อใส่ในการบริหารจัดการกลุ่มให้สามารถขยายพื้นที่การปลูกเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการจัดหาเมล็ดพันธุ์ในปีต่อไปอีกทั้งยังเป็นการสามารถนะคะซอยขยายพื้นที่ปลูกในชุมชนให้มากขึ้นและก็กลุ่มสามารถที่จะซอยเหลือตัวเจ้าของได้อย่างยั่งยืนอีกนำ
ครับ แต่ก่อนเขาปลูก ข้าวนาปัง แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกถั่วลิสง มันใช้น้ำน้อยแล้วก็ ดีสร้างรายได้ แล้วก็ลดการ ลดการเผาแล้วก็ได้ ใบเป็นปุ๋ยบำรุงดิน ครับผม
สำหรับการปลูกพืชหลังนานะคะซึ่งเป็น ช่วงช่วง ช่วงที่ปริมาณน้ำในดินน้อยนะคะพืชที่เหมาะสมที่จะปลูกพืชหลังนาก็คือพวกพืชตระกูลถั่วนะคะได้เช่นถั่วลิสงถั่วเขียวนะคะพวกฟักทอง แล้วก็ในเรื่องของพืชพวกพืชผักต่างๆนะคะเหล่านี้จะทำให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ประโยชน์อีกทางหนึ่งก็คือสามารถเป็นพืชบำรุงดินนะคะจะทำให้เราช่วยลดต้นทุนในเรื่องของค่าปุ๋ยได้ในช่วงของการที่จะทำนาในฤดูต่อไปค่ะ